ถ้าเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์ในตำนานที่แบบตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็น hondamonkey นะคะ
ใช่เลยครับ
แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมรถที่หน้าตาเหมือนของเล่นเด็กเนี่ย ถึงกลายเป็นไอคอนระดับโลกไปได้ จุดเริ่มต้นของมันไม่ได้อยู่บนถนนเลยนะคะ แต่อยู่ในสวนสนุกค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องราวการกำเนิดที่แปลกมากๆ เรื่องหนึ่งในวงการยานยนต์เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเส้นทางของเจ้าลิงน้อยตัวนี้จากแค่เครื่องเล่นในสวนสนุก
ค่ะ
ไปสู่การเป็นรถสะสม แล้วก็การดิ้นรนครั้งใหญ่เพื่อให้อยู่รอดในยุคใหม่ มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการที่แบบเกิดจากความบังเอิญจริง ๆ ครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปปี 1961
ครับ 1961 ที่สวนสนุกของ Honda เองเลย ชื่อ Tamatech กับ Ecomatech
ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ครับที่ญี่ปุ่น ตอนนั้น Honda สร้างรถจิ๋วขึ้นมา ชื่อรุ่น Z100
Z100
ครับ แต่ไม่ได้สร้างมาเพื่อขายนะ
อ้าว แล้วสร้างมาทำไมคะ
ให้คนขี่เล่นกันในสวนสนุกเฉยๆเลยครับ
อ๋อ
คือสวนสนุกพวกเนี้ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่ออยากให้คนญี่ปุ่น โดยเฉพาะเด็กๆ ได้สัมผัสความสนุกของมอเตอร์สปอร์ตในที่ที่ปลอดภัย ซึ่งเจ้า Z100 เนี่ย
ตอบโจทย์เลย
เป๊ะเลยครับ ล้อเล็กนิดเดียวแค่ 5 นิ้วเอง เครื่องก็เป็นเครื่อง Super Cub ที่ขี่ง่ายมาก ใครๆก็ขี่ได้ เลยฮิตมากเลยครับ
แล้วชื่อมังกี้หรือว่าลิงเนี่ยมันมาจากไหนคะ
มาจากภาพที่เห็นจริง ๆ เลยครับ
อ๋อเหรอคะ
คือด้วยความที่รถมันเล็กมาก แฮนด์ต่ำ เบาะเตี้ย เวลาผู้ใหญ่ไปขี่เนี่ย ตัวจะงองอ แขนจะกลางๆออกมา
นึกภาพออกเลยค่ะ
ก็หัวเราะ ถ้ามันเลยดูคล้ายๆลิง คนก็เลยเรียกกันติดปากว่า Monkey Auto บ้าง Monkey Motorbike บ้าง จนสุดท้ายชื่อนี้ก็กลายเป็นชื่อทางการไปเลย
สุดยอดเลยคือชื่อในตำนานเกิดจากท่าขี่ที่ดูตลกตลกนี่เอง แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันออกจากสวนสนุกมาได้ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญมาในปี 1962 ครับ
ค่ะ
Honda ลองเอาเจ้า Z100 ไปโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์
ที่ไหนคะ
ที่แฟรงก์เฟิร์ตกับลอนดอนครับ คือตอนแรกก็คงเอาไปโชว์เป็นของแปลกๆขำๆแหละ แต่ปรากฏว่าคนยุโรปฮือฮากันมาก
รอคะ
ครับ ทุกคนทึ่งกับไอเดียที่ว่ามอเตอร์ไซค์ที่เล็กพอจะยัดใส่ท้ายรถได้ มันเป็นอะไรที่ใหม่มาก
อ๋อ จากของเล่นโชว์ตัวกลายเป็นสินค้าน่าสนใจทันทีเลย
ใช่เลยครับ นั่นเลยนำไปสู่การพัฒนารุ่นที่ 2 ชื่อ CZ100 ในปี 1963
CZ100
ครับ รุ่นนี้ตั้งใจทำเพื่อส่งออกไปยุโรปโดยเฉพาะเลย มีการปรับปรุงให้มันวิ่งบนถนนจริงได้ถูกกฎหมาย เฟรมก็แข็งแรงขึ้น ถังน้ำมันก็ใหญ่ขึ้นเป็น 6 ลิตร
ได้ยินข้อมูลที่น่าทึ่งมากเกี่ยวกับรุ่นนี้มาค่ะ เขาบอกว่า CZ100 เนี่ยประกอบด้วยมือ
ครับ
โดยพนักงานแค่ 5 คนบนลายผลิตที่ยาวแค่ 7 เมตร เดี๋ยวนะคะ แค่ 5 คนหรอ นี่มันเหมือนงานคราฟต์ในโรงรถหลังบ้านมากกว่าการผลิตเพื่อส่งออกเลยนะคะ
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือมันดูไม่สมเหตุสมผลในเชิงอุตสาหกรรมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยแหละที่บอกเราว่า ช่วงแรก Honda มอง Monkey เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เน้นปริมาณการผลิต แต่มันคือทูตวัฒนธรรมตัวจิ๋วที่ส่งออกไปสร้างชื่อให้แบรนด์ Honda นะครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลย คือมันไม่ใช่แค่การขายรถ แต่เป็นการส่งออกปรัชญาของบริษัท
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ หลังจากไปสร้างชื่อที่ยุโรปแล้ว ที่ญี่ปุ่นเองกว่าจะได้วางขายอย่างเป็นทางการก็นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ รอจนปี 1967 เลย ถึงได้เปิดตัวรุ่น Z50M
Z50M
ครับ เป็นมังกี้รุ่นแรกที่ขายในญี่ปุ่นจริง ๆ แล้วก็มาพร้อมสโลแกนที่ล้ำยุคมาก
ว่าอะไรคะ
มอเตอร์ไซค์สันทนาการที่พับเก็บในท้ายรถได้
พับได้จริงๆเหรอคะ
จริงครับ ทั้งเบาะทั้งแฮนด์พับลงมาได้หมดเลย
เดี๋ยวนะคะ แต่มีข้อมูลที่อ่านแล้วขำมากเลย เขาบอกว่าตอนที่ Z50M เปิดตัวพร้อมสโลแกนใส่ท้ายรถได้เนี่ย ตอนนั้น Honda ยังไม่มีรถยนต์รุ่นไหนเลยที่มีท้ายรถใหญ่พอจะใส่มันได้
ใช่ครับ
นี่มันเหมือนการตลาดที่ผิดพลาดหรือเปล่าคะ คือฝ่ายรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้คุยกันเหรอคะ
<laughs> ฟังดูตลกร้ายใช่ไหมครับ แต่มันกลับแสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของ Honda เลยนะ
ยังไงคะ
คือถ้ามองอีกมุม เขาไม่ได้กำลังขายของที่ใช้ได้วันนี้ แต่กำลังขายภาพฝันของไลฟ์สไตล์ในอนาคต ที่คนจะมีรถยนต์ แล้วก็มีเจ้ามังกี้ไปด้วยกัน
อ๋อ
Honda ต้องรออีก 2 ปีนะครับ ถึงปี 1969 ถึงจะเปิดตัวรถรุ่น 1,300 ที่ท้ายรถใหญ่พอดีเป๊ะ
เป็นการขายไอเดียก่อนที่ฮาร์ดแวร์จะตามมาทันซะอีก ล้ำจริง
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็พัฒนาต่อเนื่องเลย ปี 1969 มีรุ่น Z50A ที่ขยายล้อเป็น 8 นิ้ว
ๆ ใหญ่ขึ้น
ครับ ขี่บนถนนดีขึ้นมาก มีโช้คหน้าครั้งแรก เบาะก็หนาขึ้น
เหมือนค่อยๆ ปรับจากรถพกพามาเป็นรถที่ใช้งานได้จริงจังขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วปี 1970 ก็ไปสุดทางพกพาอีกทีกับรุ่น Z50Z
Z50Z
ครับ รุ่นนี้คือที่สุดของความเล็กแล้ว เพราะมันถอดชุดแฮนด์กับโช้คหน้าออกจากตัวรถได้เลย ดึงคันโยกตัวเดียวหลุดออกมาเป็นชิ้นๆ
โห
ครับ รุ่นนี้ไปดังมากที่อเมริกาในชื่อ Mini Trail กลายเป็นรถขวัญใจเด็กๆที่นั่นไปเลย
เท่าที่คุยกันมาเหมือนยุค 60 เนี่ย Monkey ยังหาตัวเองไม่ค่อยเจอเลยนะคะ พอเข้ายุค 70 นี่แหละที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนมันค้นพบตัวตนที่แท้จริง
ถูกเผงเลยครับ ยุค 70 คือทศวรรษที่ Monkey เลิกเป็นรถท้ายรถ และกลายเป็นมอเตอร์ไซค์เต็มตัว
ค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือรุ่น Z50J ปี 1974 รุ่นนี้คือพิมพ์เขียวของ Monkey ที่เราคุ้นเคยกันมาอีก 30 กว่าปีเลย
เปลี่ยนไปขนาดไหนคะ ถึงเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวเลย
เรียกว่ายกเครื่องใหม่เกือบทั้งหมดครับ เฟรมออกแบบใหม่ ที่สำคัญคือมีโช้คหลังเป็นของแรก
อ๋อ มีโช้คหลังแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งมันเปลี่ยน feel การขี่ไปเลย จากที่เคยกระเด้งกระเด้งตอนนี้ก็นุ่มขึ้นเยอะ ยางก็เปลี่ยนเป็นลายบล็อกพร้อมลุยได้นิดหน่อย
คือมันยืนได้ด้วยขาของตัวเองแล้วไม่ต้องพึ่งรถใหญ่แล้ว
ใช่เลยครับ ถึงฟังก์ชันถอดโช้คหน้าจะหายไป แต่แฮนด์พับได้ยังอยู่นะครับ แล้วในปี 1978 ก็มาถึงโฉมที่กลายเป็นภาพจำของ Monkey เลย
โฉมไหนคะ
ก็โฉมที่มีถังน้ำมันทรงหยดน้ำสุดคลาสสิกนะครับ
อ๋อ นึกออกเลยค่ะ
ครับ พร้อมเบาะนั่งที่ใหญ่ขึ้น มันคือดีไซน์ที่ลงตัวและเป็นอมตะที่สุดแล้ว
แล้วช่วงนั้นเหมือนมังกี้ไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่มีพี่น้องออกมาด้วย
ใช่ครับ ในปีเดียวกันเลย Honda เปิดตัว Gorilla
กอริลล่า
ครับหัวเราะ เป็นฝาแฝดคนละฝาของมังกี้เลย ใช้พื้นฐานเดียวกันเป๊ะ แต่ถูกออกแบบมาให้เดินทางไกลกว่า
ต่างกันตรงไหนบ้างคะ
สังเกตง่ายสุดคือถังน้ำมันครับ ใหญ่บึ้มถึง 9 ลิตร ใหญ่กว่ามังกี้เกือบเท่าตัว มีเบาะใหญ่กว่า มีตะแกรงหน้า แล้วก็ใช้เกียร์ 4 สปีด คนเลยเรียกกันติดปากว่าซีรีส์สัตว์ของ Honda
เป็นการแตกลายที่ฉลาดมากเลยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ พอมังกี้มีตัวตนชัดเจน กลายเป็นรถคลาสสิกไปแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือการเป็นของสะสมใช่ไหมคะ ยุค 80-90 นี่เหมือนเป็นยุคทองของรุ่นพิเศษเลย
ใช่เลยครับ พอรถมันมีเรื่องราว มันก็ขยับสถานะจากยานพาหนะไปเป็นงานอดิเรก Honda ก็เลยจัดเต็มเลยครับ ออกรุ่นพิเศษมาเพียบ
อย่างเช่นรุ่นไหนบ้างคะ
มีตั้งแต่ Monkey Limited ปี 1979 ที่ชุบโครเมียมทั้งคัน
โห เงาวับเลย
ไปแล้ว
มีรุ่นที่เหมือนเป็นการคารวะอดีตด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ อย่างรุ่น Monkey SP ปี 97 ที่ทำฉลอง 30 ปี รุ่นนี้เอากลิ่นอายของ Z50M รุ่นแรกสุดกลับมาเลย ทั้งเฟรมสีแดงสด เบาะลายสกอตที่เป็นเอกลักษณ์
น่ารักมากเลย
ครับผม หรือปี 2002 ก็มีรุ่นที่ทำสีเลียนแบบรถรุ่นพี่ในตำนานอย่าง Dream CB 754
แต่เดี๋ยวนะคะ Monkey R ที่ออกมาปี 1987 นี่มันฟังดูขัดขัดกันเองนิดหน่อยนะ คือภาพจำของ Monkey คือความน่ารัก ไม่ใช่ความเร็ว การทำรุ่นสปอร์ตที่มีตัว R ต่อท้ายเนี่ย มันไม่เสี่ยงทำให้แฟนๆ สับสนเหรอคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ตอนนั้นหลายคนก็สงสัย แต่เราต้องมองบริบทของยุค 80 ตอนนั้น Honda คือเจ้าแห่งสนามแข่งกลางปี
อ๋อ
การออก Monkey R หรือ Racing เนี่ย มันคือการแสดงจิตวิญญาณนักแข่งของ Honda ในแพ็กเกจที่เล็กและสนุกที่สุด มันเป็นรถโชว์เทคโนโลยีเลยครับ
โชว์เทคโนโลยี
ใช่ครับ ใช้เฟรมท่อคู่เหมือนรถซูเปอร์ไบค์เครื่องก็จูนเพิ่มแรงม้าไปเยอะ มีโช้คหลังเดี่ยว แล้วที่สำคัญคือมีดิสเบรกหน้าเป็นครั้งแรกของตระกูลมังกี้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วจากสายเรียบก็มีสายลุยด้วยกับมังกี้บาจ้า
ใช่ครับ ปี 1991 ก็เปิดตัว Monkey Baja ที่ได้แรงบันดาลใจจากการแข่งออฟโรดสุดโหดในเม็กซิโกที่ชื่อบาจ้า 1000
แค่เห็นหน้าตาก็รู้เลย ไฟหน้าคู่ดวงโต
ใช่ครับ มีการ์ดแฮนด์ดีไซน์ถอดแบบมาจากรถแข่งตัวจริงของ Honda อย่าง XLR Baja เลย
เรื่องนี้มีเกร็ดประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ Honda กับการแข่งบาจ้า 1000
มีครับ แล้วมันเชื่อมกันอย่างน่าทึ่ง คือจริง ๆ แล้วการแข่งบาจ้า 1000 เนี่ย ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้ก็เพราะ Honda เองนี่แหละ
จริงเหรอคะ
ครับ ในปี 1962 ก่อนที่จะมีการแข่งเป็นทางการ Honda เคยส่งรถรุ่น CL72 Scrambler ไปทดสอบความทนทานด้วยการขี่ข้ามคาบสมุทรบาฮา
ค่ะ
ซึ่งมันสร้างความฮือฮามากจนเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการแข่งขันขึ้นมาจริง ๆ ดังนั้นการที่มองกี้จะมีรุ่นบาจ้าออกมา มันจึงไม่ใช่แค่การเอาชื่อมาใช้ แต่เป็นการกลับไปคารวะตำนานที่ Honda เคยสร้างไว้นั่นเองครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ารถเล็กๆ อย่างมองกี้จะมีประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับการแข่งระดับโลกได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นเลย
ครบเครื่องจริง ๆ ครับ
เดินทางมาหลายสิบปี มองกี้ก็รอดมาได้ทุกยุค แต่พอเข้าศตวรรษที่ 21 ก็ต้องมาเจอกับความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือกฎระเบียบด้านมลพิษที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ซึ่งนี่น่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นหรือตายของตำนานมองกี้เลยใช่ไหมคะ เพราะมันใช้คาร์บูเรเตอร์มาตลอด
ใช่ครับ นี่คือวิกฤตครั้งใหญ่สุดของมองกี้เลย ในช่วงยุค 2000 กฎหมายไอเสียในญี่ปุ่นเข้มขึ้นมากจนเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์แบบเดิมๆ ไปต่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ทีมพัฒนามี 2 ทางเลือก คือปล่อยให้ตำนานจบลง หรือจะสู้ต่อ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเลือกสู้ และนั่นนำไปสู่การปรับโฉมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปีของมองกี้ในปี 2009
โจทย์น่าจะยากมากนะคะ คือต้องทำให้รถผ่านมาตรฐานไอเสียยุคใหม่ แต่ก็ต้องรักษารูปลักษณ์เดิมๆไว้ให้ได้
ยากระดับสุดยอดเลยครับ เป้าหมายคือต้องรักษามนต์เสน่ห์ความน่ารักไว้ แต่ทางเทคนิคคือต้องเปลี่ยนเป็นหัวฉีด PGM-FI
ค่ะ
แล้วยังต้องติดตั้ง Catalytic Converter หรือตัวกรองไอเสียเข้าไปในท่อไอเสียอีก
แล้วเขาทำได้ยังไงคะในตัวถังเล็กๆ แค่นั้น
นี่แหละครับ คือความสุดยอดทางวิศวกรรมของ Honda ทีมงานต้องพยายามอย่างมาก ในการจัดวางอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนี้ ลงในเฟรมขนาดเล็กเท่าเดิมเป๊ะๆ
โห
โดยที่ไม่เปลี่ยนระยะฐานล้อ และความสูงเบาะเลยแม้แต่มิลเดียว เพื่อรักษาสัดส่วนที่น่ารักเอาไว้ให้ได้
ที่น่าทึ่งคือผลลัพธ์ที่ออกมามันดูเนียนมาก แทบไม่รู้สึกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ยัดอยู่ข้างในเลย
ถูกต้องครับ และที่น่าชื่นชมคือ พวกเขายังไม่ลืมที่จะคารวะอดีตด้วย ดีไซน์ถังน้ำมันของรุ่นปี 2009 นี้ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Monkey Lee 50M รุ่นแรกสุด
อ๋อ
และที่สำคัญคือยังคงเอกลักษณ์แฮนด์พับได้เอาไว้ด้วย ทั้งๆที่ในยุคใหม่แทบไม่มีใครใช้แล้ว แต่มันคือการรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้ครับ
การเดินทางของ hondamonkey ตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ จากเครื่องเล่นในสวนสนุกกลายเป็นไอคอนระดับโลกที่ปรับตัวและอยู่รอดมาได้ทุกยุคทุกสมัย มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าขนาดไม่ใช่เครื่องตัดสินคุณค่า แต่เป็นจิตวิญญาณแห่งความสนุกและความเรียบง่ายที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตั้งหากที่ทำให้คนทั่วโลกหลงรัก
ใช่เลยครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะครับ แนวคิดดั้งเดิมของมังกี้คือการเป็นรถท้ายรถสำหรับการเดินทางระยะสุดท้าย หรือที่สมัยนี้เรียกว่า last mile mobility
ค่ะ
แต่ในยุคปัจจุบันที่เมืองใหญ่แออัดมากขึ้น ผู้คนกำลังมองหาการเดินทางส่วนบุคคลขนาดเล็ก หรือ micro mobility กันอย่างจริงจัง มันก็น่าคิดนะครับว่า
ว่าอะไรคะ
เป็นไปได้ไหมที่แนวคิดที่เคยเป็นเหมือนของเล่นในอดีต อาจจะกำลังจะกลายเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับปัญหาการเดินทางในเมืองใหญ่แห่งอนาคต เจ้าลิงน้อยที่เกิดในสวนสนุกเมื่อ 60 ปีก่อน อาจจะกำลังบอกใบ้ถึงอนาคตของการเดินทางให้เราเห็นมาโดยตลอดก็ได้ครับ